สวัสดีครับพี่ต้นไม้น้องมีตังแล้วก็แม่นกวันนี้เอากิจกรรมมาให้เด็กๆเล่น
สวัสดีค่ะ
เป็นอะไรเอ่ยอันนี้คืออะไรลูกนี่
นก
นี่คืออะไรลูกดูนี่ก่อนนี่คืออะไรคะ
แตงโม
แตงโมสี
แดง
สีแดงนะคะ แม่ฝานนี่นะคะ แตงโมสีแดง แม่ฝานนะคะ ให้มีความหนาประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะคะ เอามาให้เด็กๆ ได้ปั๊มเป็นรูปสัตว์กันเอาดูแม่พิมพ์สัตว์บ้างเป็นรูปอะไรเอ่ย อันนี้รูปอะไรครับ
นก
นก อ่านกจิ๊บจิ๊บอันนี้รูปอะไรพี่ต้นนี่นะคะ รูปอะไรคะ
หมี
อ่า พี่หมีมีรูปอะไรคะ อันนี้รูป
ผีเสื้อ
เอ้ยผีเสื้อ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้อะไรลูก กระต่าย
ตา
อันนี้กระต่ายนะคะ อันนี้รูปอะไรคะ
ลูกบัตเตอร์ไฟผีเสื้อ
butterfly หรือผีเสื้อนะคะ
บัตเตอร์ไฟ
อ่ะ เดี๋ยวจะให้เด็กๆนะคะ
พี่ต้นจะปีนก่อนเลย
เออ ให้พี่ต้นปิไอ้ปั๊มตัวการ์ตูนนะคะ แป๊บนึง อ่ะ พี่ต้นจะกดแล้วนะคะ ปึ๊บ อ่ะ พี่ต้นกดลงไปแล้วยกขึ้น อ่ะ ดูซิ อ่ะ ดูดูดู
ได้
อ่ะ พี่ต้นแกะออก
เฮ้ยไม่ได้
แกะได้ไหมครับ
ได้อยู่แล้ว
นี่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 แกะนะคะ อ่ะ จับหนอนชู เอ้ย จับนกชูให้เพื่อนๆดูหน่อย เป็นรูป นี่นะคะ ว้าว เย็นไหมครับ
เย็น
อันนี้แม่ อ้าว กินได้เลย อ่ะอ่าอ่ะน้องตังเอาตัวอะไรเอ่ย ชูให้เพื่อนๆดูซิ
บัตเตอร์ไฟ
อ่ะ butterfly อ่ะ น้องตังกด อ่ะ กดลงไป อ่ะ กดปุ๊บ อ่ะ ขึ้นมาครับ นี่ อ่ะ แกะให้เพื่อนๆดูหน่อย อ่ะ แกะ กดลงไปเลยครับ กดเลยลูก แม่ช่วย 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 นี่ออกมาแล้ว ชูให้เพื่อนๆดูซิ
อันนี้เลือก
นี่นะคะ butterfly น้องตัง น้องตังกินไหมคะ
ไม่กินไม่เลย
อ้าว แตงโมนะ ไม่กินเหรอครับ อ่ะ ต่อไปเป็นรูปอะไรอีกนะ
รุ่นนี้ใช่ไหม
อ่ะ พี่หมี อ่ะ พี่ต้นจะ พี่หมีเหรอ พี่ต้น พี่ต้นเอาฝั่งนี้ครับ นี่เอาฝั่งนี้ลงลูก ฝั่งนี้ลงครับ
แต่
อ่ะ กระต่ายน้องตัง อ่ะ น้องตังกระต่าย นี่นะคะ
ตรงไหนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องตังกดกระต่ายก่อน ปึ๊บ
กดตรงนี้
อ่ะ น้องตังยกขึ้น
แต่พี่ต้นจะเอาตรงเนี้ย
อ่ะ พี่ต้นพี่หมี อ่ะ อึ๊บ อ่ะ พี่ต้นยกขึ้น อ่า
อุ้ย
นี่ไง อ่ะ พี่ต้นแกะ
แกะไม่ออก
อ่ะแกะอ่ะ
แกะไม่ออก
แกะ อ่ะ แม่นกช่วยนะคะ แม่นกช่วย ปล่อยปล่อยแม่นกช่วย แม่เอาแตงโมแช่ตู้เย็นเย็นๆมากนะ เด็กๆปกติเด็กชอบกินแตงโมอยู่แล้ว อ่านี่ พี่หมีของพี่ต้นไม้นะคะ
ต้น
พี่หมีตัวสีแดง อ่ะพี่ต้นกินไหมครับ
กิน
อ่ะกิน อ่ะน้องตังตัวอะไรครับ
ตัวนี้
กระต่ายไหนดูกระต่ายของน้องตังสิ
อืม
กระต่าย นี่นะคะ กระต่ายออกมาแล้ว นี่นะคะ กิจกรรมอ่ะเด็กๆกินได้นะคะ เพราะว่าเป็นแตงโมที่แม่เอาแช่ตู้เย็นให้เย็นๆเด็กๆชอบกินแตงโม คุณแม่ก็เลยเอากิจกรรมมาให้เด็กๆเล่น โดยเอาบล็อกตัวการ์ตูนนะคะ บล็อกตัวการ์ตูนมา ให้เด็กปั๊มเป็นรูปสัตว์แล้วก็กินได้ใช่ไหมคะพี่ต้น อร่อยไหมคะ อืมสนุกไหม สนุกไหมคะ
ลูก
สนุกครับ อ่ะเดี๋ยวเด็กๆปั๊มตัวการ์ตูนแล้วกินแตงโมต่อกันนะคะ ถ้าไงฝากติดตามช่อง ทู ที อาร์ Story พี่ต้นไม้กับน้องมิตัน ช่วยกดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายบ๊ายบายก่อน
โอ้